ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมไปได้เจ้าตัวนี้มานะครับ เป็นค่าเอ่อเครื่องวัดค่าดินนะครับ วัดความเป็นกรดเป็นด่างนะครับของของดินนะครับ พอดีน้ำ ท่วมสวนทุเรียนนะครับ เมื่อสองอาทิตย์ก่อนนะครับ ผมก็เลยอยากรู้ว่าในสวนทุเรียนผมเนี่ย มันค่าดินเป็นยังไงบ้างเป็นกรดหรือเป็นด่างนะครับ ก็เลยเอาตัวเจ้าตัวนี้มา ลองดูนะครับเพิ่งจะได้มาวันนี้นะครับ สั่งมาเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ เพิ่งจะได้รับของวันนี้นะครับ วันนี้ก็เลยลองมาทดลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมลองทดลองใช้กับ ต้นนี้นะครับ นะครับ แกะมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นะครับ วิธีการดูนะครับ ก็จะมีคู่มือด้านหลังนะครับ มาให้นะครับ ก็ดูค่าเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องแบบเอ่อ two in one นะครับ วัดความเป็นกรดเป็นด่างได้ แล้วก็ วัด ปริมาณปุ๋ย ที่อยู่ในดินก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะลองวัดไปที่ค่า pH ก่อนนะครับ วัด ดินนะครับ อันนี้ครับผม ค่า pH นะครับ ถ้าต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่าเลขห้า เลขห้าไปถึงเลขสี่ สาม สอง หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าดินเป็นกรดนะครับ แต่ถ้ามากกว่า เลขเจ็ด นะครับ เจ็ด แปด เก้า ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า ดินเป็นด่างนะครับ อันนี้ก็รวมๆก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาวัดตรงนี้ครับ วัดค่าปุ๋ยในดินนะครับ โอเค ค่าปุ๋ยในดินก็ถือว่าปกตินะครับ ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าเป็นช่องสีขาวๆตรงนี้นะครับ ก็คือว่าไม่มีปุ๋ยเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงคือปุ๋ยเยอะ นะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องนี้ ถือว่าใช้งานได้โอเคเลยครับ